สวัสดีครับ สวัสดี ทุกคนนะครับ แล้วก็ สบายดีสสสปปลาวด้วยนะครับ วันนี้ก็ ออกมาดูข้าวแล้ว ก็ดูข้าวดูน้ำที่น้ำท่วมนะครับ น้ำก็อยู่ที่ระดับสูงนะครับ ตอนนี้ แม่น้ำมูลก็เริ่มจะมาถึงแล้วนะครับ ก็ระดับน้ำก็อยู่ที่ระดับเอวนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินอยู่ ทางไปนานะครับ โอ้ใส่เบ็ดเผือกใช่ ใส่เบ็ดเผือกที่สุดยอดเลย ตัวนั้นก็ ป่าข้าวก็กลายเป็นน้ำทะเลไปแล้วนะครับ ผมพาเดินไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมก็เปียกไปหมดแล้วนะครับ ก็ลุยน้ำลุยโคลนไปนะครับ ตอนนี้ น้ำก็เริ่มที่จะเข้าไร่นาของ ชาวบ้านแล้วนะครับ เพราะว่า น้ำมูลก็ขึ้นสูงนะครับ ในช่วงนี้ขึ้นมาทุกวันทุกวันนะครับ วันหนึ่งวันหนึ่งก็ขึ้นมา ห้าหกเซนนะครับ ก็ ถ้าน้ำท่วมมานานๆก็สงสารชาวไร่ชาวนานะครับ เพราะว่าต้องสูญเสียข้าว ที่ลงทุนไปนะครับ น้ำก็ท่วมเป็นช่วงนะครับยังไม่ท่วมหมดนะครับ ก็ยัง มองเห็นดินเห็นอะไรอยู่นะครับ น้ำก็เพิ่งขึ้นมาถึงนะครับ มองไปทางไหนก็ เป็นทะเลน้ำจืดไปแล้วนะครับในช่วงนี้ครับ โอ้ทางพุ่นเขาท่วมหมดเลยวะ ทางนุ่นไหม แม่นอยู่ไซมอง อ่าไซมองนะ แถวในป่ายูคาก็ได้ อ้าวตกหลุม ตกหลุมตกหลุม หนูบ่ขึ้นต้นไม้บ่ บ่แน่แล้ว ขึ้นอยู่แล้วหนูต้องขึ้นต้นไม้อยู่แล้ว หมด หนูหมดงู ก็เป็นภัยธรรมชาติครับ เราก็ไม่สามารถที่จะ บังคับได้นะครับ ปีนี้ก็คาดว่าจะขึ้นสูงอยู่นะครับน้ำ ก็ นานหลายปีแล้วนะครับ สามสี่ปีแล้วครับที่น้ำ ไม่เห็นมานะครับแต่ปีนี้น้ำมานะครับน้ำมาเร็วมากเลยนะครับ บ่มีว่าทั้งพี่ ไปไหนก็เจอแต่น้ำท่วมนะครับน้ำท่วมทางนะครับทางเดินครับ เริ่มจะเป็นทะเล น้ำจืดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ เขตของอำเภอชุมพลบุรีนะครับ จังหวัดสุรินทร์ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในป่าโยคาด้วยนะครับ ก็ เป็นที่ลุ่มนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ตอน ที่ลุ่มนะครับ หรือว่าที่ต่ำนั่นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมนะครับ ผมก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่ไม่ข้ามโฆษณาให้นะครับ ผมก็ขอ เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ